แม่ยังไม่ใช่ฉันขนาดนี้เลย
ไอ้ปองแสนดีมาแล้วเนี่ยมาเปิดประตูหน่อย
น้องไงใครกลัว
เร็ว
สวัสดีครับ มาหาใครครับ
นี่คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ โอ๊ย
ผมมาทักทายนะครับ ในฐานะเพื่อนบ้านคนใหม่
นี่คุณพูดอะไรของคุณ
พอดีเมื่อคืนผมเพิ่งย้ายมาห้องตรงข้ามคุณนะครับ ต่อไปนี้เราคงจะได้เจอทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะ คุณนาบี
เอ่อผมปองภพครับยินดีที่ได้รู้จักคุณ
กวินครับ นี่ผมมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่า
ขัดจังหวะอะไร
ใช่ค่ะ เรากำลังมีความสุขกันอยู่เลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับห้องฉันนะคะ ฉันชอบความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบมีเพื่อนบ้านนะคะ
งั้นผมจะทำให้คุณชอบไปได้ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการมีเพื่อนบ้านมันสนุกแค่ไหน
ทำอะไรของแกวะ
เดี๋ยว เล่าให้ฟังหน่อย เฮ้ย แกจะเล่าให้ฉันฟังดีๆ จะให้ฉันเดินออกไปถามคุณกวินเองว่าแกกับเขาเป็นอะไรกัน รู้ว่าเขาเป็นลูกค้าที่คลับแกแล้วมาตามจีบแกใช่ไหม
ไม่ใช่
เจ้าหนี้แก
ไม่ใช่
งั้นกิ๊กเก่า หืม
โอ๊ยไม่ใช่
แล้วคุณกวินเป็นใครฮะ
โอ๊ยทำไมมันถามเยอะจังวะ นี่ยังไม่จบอีกเหรอ
ไอ้บีเปิดประตูให้ฉันหน่อย
แสนดีว่ะ
ไอ้บี เออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ้าว โหยจะรีบเลยขนาดนี้เนี่ยแก
เมื่อกี้ฉันเจอหนุ่มหล่องานดีคนหนึ่ง เขาอยู่ตรงข้ามห้องแกเลยอะ
แม่ทอมเทียม เจอผู้ชายหล่อๆหายเป็นทอมเลยเหรอ
แล้วมาทำไมเนี่ยไอ้หน้าทะเล
คืออะไร
เบื่อจริงๆแล้วนะไอ้พวกที่มันเก่งแต่ในโซเชียลแต่ในโลกความเป็นจริงอ่านหนังสือปีละไม่เกินแปดบรรทัด ฟังแล้วจำใส่หยักสมองไว้ด้วยนะนากทะเลคือสัตว์สายหื่นขี้เอาชอบปล้ำสาวๆโดยเฉพาะลูกแมวน้ำ พูดง่ายๆก็คือ เอาไม่เลือกนั่นแหละ
นี่ด่าไม่อยู่เลยนะ หายใจทันไหมเนี่ยแม่ทอมเทียม
นี่ถ้าเรียกฉันอย่างนั้นอีกทีนะฉันผ่าหมาจากปากแกแน่
เอาเลย
ไอ้บี วางก่อนนิ้ว
ทำไม
ผู้ชายข้างห้องแกใครวะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะเขาย้ายมาใหม่เหรอ
โอ้
ใช่เขาชื่อคุณกวิน
อะไร แต่นี่รู้จักเขาด้วย
ก็รู้แค่ชื่อ แต่ที่เหลือก็ต้องถามคุณนบีว่าเขาเป็นแค่เพื่อนข้างห้อง หรือว่าเป็นอะไรมากกว่านั้น
เป็นไร เอ้า
ไม่เป็นไรเรื่องถามไปแล้ว
ก็พอไอ้บี ไอ้บี